สาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะติมื้อนี้สิหมกหม้อปลา หมกหม้อปลานี่ ปลาขาวสร้อยบ่ปลากระบอกปลาขาวสร้อย มีไข่พร้อมเลยจ้าในท้องนี่เห็นบ่มีไข่พร้อม ล้างทำความสะอาด ไว้แล้วเอาเกล็ดออกล้างทำความสะอาด ใส่ลงไปเลย นี่เฮ็ดใส่กระทะเนาะ เราก็ใส่เครื่องเราลงไปเลยทีนี้ ปรุงก่อนจ้ะค่อยเอาไปค้างไฟ ปรุงเครื่องก่อนนี่ก็สิมีตะไคร้ ข่าพริก หอมแดงกระเทียม ใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปลาเมื่อยใส่ลงไป ผงชูรสจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ใส่ลงไป ใส่ผงปรุงรสด้วย แซ่บคูณสอง คน เอาเหยาะน้ำสักหน่อยจ้ะ เหยาะน้ำสักนิด ใส่น้ำเข้าไปน้ำ หลานพ่อแลสิบ่ใส่เกลือกับน้ำปลาเนาะเพราะว่าตอนหลานพ่อแลได้หมักปลาไว้แล้วจ้ะ ได้เอาเกลือซาวปลาไปแล้ว มา เรามาใส่ผักกัน ใส่ตะไคร้เป็นท่อนลงไปนำ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี ผักอีตูใบแมงลักจ้ะ ผักอีตูลาวบ้านเฮาแหละ คนเลยจ้า ปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อย เราค่อยเอาไปค้างไฟเนาะ ค้างไฟแล้วก็ปิดฝาไว้ เมนูง่ายๆแต่ก็แซ่บๆในเมนูนี่หลานพ่อแลมัก ข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะๆเรียบร้อยจ้ะ เฮ็ดได้มันสิสุกบ่ติ หลานพ่อแลก็สิเอาฝาปิดไว้จั่งซี้จ้ะแล้วมันก็สิหมขึ้นมาเนาะมันก็สิสุก ไปทีนี้ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันจ้ะ มาจ้ะทีนี้ ค้างไฟไว้แล้วเนาะ ตั้งแก๊สไว้แล้ว ปิดฝาเลยจ้ะ ปิดฝาไว้เลยเนาะ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งเนาะ เบิ่งหลานพ่อแลสิเปิดให้เบิ่ง เห็นบ่ กำลังเริ่มฟดออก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 แล้ว น่ากินบ่น่ากินบ่ เดี๋ยวปิดฝาไว้จ้ะ เรามาดูหน้าตากันเลยเห็นบ่เห็นบ่ น่ากินบ่จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ เบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิซิมเบิ่ง แซ่บ น่ากินบ่จ้ะน่ากินบ่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะจ๊ะ ปลาสุกแล้วนะจ๊ะ ปลาโตบ่ใหญ่เนาะสุกง่าย เรียบร้อยแล้ว มาจ้ะหลานพ่อแลปิดแก๊สแล้วเรียบร้อย เห็นบ่ มันดูหน้าตากันใกล้ๆชัดๆจ้ะ ปิดแก๊สแล้วเด้ น่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมเอ่ย หมกหม้อปลานะจ๊ะเห็นบ่ สีสันน่ากินไหม ไปละจ้ะมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน เดี๋ยวหลานพ่อแลขอตัวไปกินก่อนเนาะไปละหลานพ่อแลก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จังใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะสวัสดีจ้า